EP อืม อืม
ส่งคำตอบไปแล้ว
จะถูกกี่ข้อ แล้วสองภาพดีใช่หรือเปล่า
ใช่ EP 1ครับ
อุ้ยแรงมากโอ
<laughs>
้
ตอนที่ เท่าไหร่
ทุกคนรู้แล้วคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวจะไปตามดู
ทายเซ่ EP ไหน
สวัสดีครับพวกเรานักแสดงจาก
สวัสดีครับ
Wedding Plan The Series ครับ Sunnywnrt นะครับรับบทสายลมครับ
Wedding Plan The Series ครับ ปลักนภัสครับรับบทน้ำเหนือครับ
ทีนี้มีแนะนำตัวไปแล้วเมื่อกี้ว่าเล่นเป็นอะไรกันบ้างใช่ไหม
ครับ
ขอถามเพิ่มเติมก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนิดนึงวันนี้มีเกมมาให้เล่นด้วย
ได้เลยครับ
อ่า
น้ำเหนือกับสายลมเนี่ยเหมือนกับแต่ละคนมากน้อยแค่ไหน
ครับก็เรียกว่ามีความคล้ายกันครับเพราะว่าเป็นคนแบบเจ้าเล่ห์ขี้แกล้งเหมือนกันครับแต่จะแตกต่างก็ตรงที่สายลมเป็น
<laughs>
คนโตๆหน่อยครับเป็นจะมีความสุขุมมีความมาดธุรกิจแล้วก็เป็นว่าที่เจ้าบ่าวครับ
อืม อืม
ครับของผมก็เรียกว่าคล้ายกันมากเลยละกันสำหรับตัวผมกับน้ำเหนือครับแตกต่างกันแค่อายุกับประสบการณ์การทำงานครับเพราะว่าผมยังเรียนอยู่แต่น้ำเหนือคือทำงานแล้วแต่ที่เหลือแบบไม่ว่าจะเรื่องกินเรื่อง
อืม
อืม
พูดอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าเหมือนครับซุ่มซ่ามด้วย
เมนูอาหารโปรดคือเหมือนกันเลย
ใช่
เท่ากับว่าทั้งสองคนเนี่ยคือคล้ายๆกับตัวละครเลยถูกไหม
<laughs>
ครับ
ทีนี้ออนไปแล้ว6 EP ใช่ไหมคะดูกันแล้วแน่นอน
ใช่
ใช่ครับ
อย่างนี้ทั้ง6 EP เนี่ยจำรายละเอียดได้ไหมหรือว่าถ้าเฟิร์นเปิดภาพให้ดูเนี่ยคิดว่าจะจำกันได้ไหมว่าเป็น EP ไหน
อุ้ย
ไม่
คิดว่า <laughs>
<laughs> ไม่เลย
คิดว่าจำได้
โอ้ยเสียง
อ่า
ต้องลองดูครับต้องลองดูไม่ยังไม่กล้าพูด
สูงมาก ยังไม่กล้าพูดใช่ไหม
อุ้ยแล้วพูดไปแล้วด้วย
โอเคอันนี้ที่ถามเพราะว่าเกมที่เราจะมาให้เล่นกันเนี่ยคือเป็นการถ่ายภาพเนาะเดี๋ยวจะมาดูซิว่าสองคนนี้เนี่ยใครจะแบบแม่นกว่ากันว่า
ครับ อืม
ภาพนี้มาจาก EP 1แน่นอน2แน่นอน3แน่นอนอย่างนี้เดี๋ยวเป่ายิงฉุบว่าใครชนะจะเป็นคนได้เลือกก่อน
ยันยิงยาวยันยิงยาว
<laughs> เราจะ
ปาก
ต้องให้
ได้ก่อน
กระเป๋ายิงชุบ
pakfaiiii เป็นคนได้เลือกก่อน
กติกาทายเซ่ EP ไหน สุ่มเลือกชุดรูปภาพที่เตรียมไว้ และต้องตอบให้ถูกว่าภาพนั้นคือฉากอะไรอยู่ใน EP ไหน ใครตอบได้มากที่สุดชนะไปเลย
โอเคpakfaiiii เลือกก่อนเอาเซตไหนคะ
สามแล้วกันครับ
เฮ้ย
เนี่ย
เลขนำโชคประจำตัว
ใช่
โอเคค่ะพร้อมไหมคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเริ่มเลย
พร้อมครับ
โอเคแต่คุณยังไม่พร้อม
อ่ะ ซีนไปลองชุดงานแต่งที่น้ำเหนือปริ้นรูปมาให้ครับ
EP ไหนคะ
EP 3
ผิด
อุ้ยสอง
โอเค <laughs> เหลืออีก5รูปค่ะไม่เป็นไร
เฮ้ย
EP แรกครับน้ำเหนือไปหาเซลล์ที่บริษัท
นี่ จำได้เพราะอะไรเอ่ย
นี่แหละครับที่เราอยากเอาไปทุบหัวเขา
โอเคค่ะถูกต้องทำเวลานะคะ
เทพี อุ้ย
EP 3บนรถครับเอ้ยหรือ2 3 3บนรถแต่ว่ามันมี2ด้วยมันอยู่ทั้ง2 EP เลย2ถึง3
แต่อันนี้คิดว่าเป็น EP ที่
3ครับเพราะน้ำเหนือตื่นแล้ว4 อ้าว4 เหรอเออ4มัน3ถึง4
4 อ้าว
พี่ก็ไม่รู้
<laughs> โอเคนะคะภาพต่อไป
เฮ้ย
Wakeboard EP
ขอตัวช่วยด้วย
อันนี้เป็นครั้งที่สอง
yes EP อะไร
โซ
ผ่านไปแล้ว1นาทีนะตอนนี้
เลขนำโชคเลขนำโชค เสียงดู
3 ครับ
EP ที่3เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ถูกไปแล้ว2ภาพด้วยกันนะคะภาพต่อไป
เฮ้ย
EP 4ครับไปอิซากายะ
นี่
นี่
คิดว่าถูกไหมคะ
ถูกครับ
ถูกครับ
ถูกต้องนี่โอเคค่ะภาพต่อไป
EP
โอ้ย
ที่เพิ่งผ่านมาเลยนั่นก็คือ EP 6ครับหลังจากที่เขาเฉลยว่าเขามือเย็นเพราะอะไร
อุ้ยเป๊ะมากถูกต้อ่งโอเคค่ะ
นี 4เต็ม6
4เต็ม6ค่ะอ่ะ
โห
โอเคอุ๊ยอย่าเพิ่งแอบมองนะคะหลับตาก่อน4เต็ม6เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตาของซันนี่เนี่ย จะถูกกี่ข้อ
อุ๊ย
เกิดอะไรขึ้น
หนึ่งครับ
1เลยเหรอคะโอเคเลขนำโชคเหมือนกันไหมเอ่ย
ไม่ครับเอาสองดีกว่า
ฮะ ถามอีกที
สอง
โอเคพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว
มา
มา
อุ้ยพี ห้าครับ
มั่นใจไหมคะ
มันใส่
ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่เอ่ย
กำลังจะจูบมือเขาครับ
เฮ้ยใช่หรือเปล่า
ใช่
โอเคเฉลยถูกต้องค่ะ
เอ๊ EP 6ครับ
เกิดอะไรขึ้นคะฉากนี้
เขาพาเรามาในเมืองแล้วก็เพื่อที่จะได้คุยกันเพราะว่าที่บ้านเขาชอบขัดจังหวะก็เลยมา นอกบ้านไม่ใช่ในเมือง
โอเคถ้า
อยู่บนสะพานครับ
ไม่ได้ง่ายจัง
รายละเอียดไปขนาดนี้ก็ถูกต้องค่ะส่งภาพเลยนะคะ
ดวง
นี่อันนี้น่าจะยากแล้วล่ะ
สี่ครับ เดา
แน่ใจนะ
ไม่ <laughs> เป็นตอนช่วงที่ไปตามง้อเขา ไม่ค่อยได้เจอกันช่วงนั้น สี่
ถูกค่ะ
ได้แต่อันนี้ไม่ได้
เอ้ย
ดวง
อีกแค่ภาพเดียวนะ ก็คือจะเสมอแล้ว
ครับ
อ่ะ
EP 2ครับ
ฉากนี้เป็นเกิดอะไรขึ้นคะ
สองไหมอะ พายุกับเรนขอแต่งงานครับ
มั่นใจครับว่าอันนี้คำตอบสุดท้าย
สามครับ EP 3
EP 3เฉลยนะคะ ถูกต้องค่ะ
ทำไมไม่ตอบสองอ่ะ
อีกแค่หนึ่งภาพก็คือชนะแล้วนะโอเคไป
อุ้ย EP 1ครับ
อุ้ยแรงมากอันนี้คือตั้งใจตอบผิดหรือเปล่า EP 1 คือกลับบ้านแล้วเหรอ
แล้วผมเหลืออีกหนึ่งข้อใช่ไหมครับ EP 1
EP 1อะไรเกิดขึ้นในนี้
อันนี้จำไม่ได้ครับ
โอ้โห
ไปมันมีลังส้มไม่แน่ใจเหมือนกัน
โอเค โอเคก็เฉลยเลยแล้วกันเนาะ
ใช่ อ๋อมันเป็น ริวกับซานไงพี่เลยจำไม่ได้
อ๋ อมันไม่ได้มีเราอยู่ในนั้นไงถูกไหมโอเค โอเคค่ะภาพสุดท้าย
แย่ละ
แย่แล้วตอบถูกแน่เลย พระอาทิตย์ตกหรือเปล่านะ
EP 3
EP 3
ครับ
อันนี้คือ
ที่สนาม wakeboard ครับไปพาเขาไปเล่นแล้วก็อันนี้คือหลังเล่นเสร็จก็มา recap กันว่าเออชอบสีส้มเหมือนกับสีดวงอาทิตย์ตอนนี้ถ้าเกิดเป็นสีที่อยากให้มีในงานแต่งก็คงจะเป็นสีนี้ครับ
โอ้โหเป๊ะมากเลยนะคะถูกต้องเพราะฉะนั้นคนที่ชนะในเกมนี้นะคะก็คือ ใครคะซันนี่นั่นเอง
ปักเอ ง
โอเค
ขอดีใจหน่อยเล่นเกมมาไม่เคยชนะเลย
จริงเหรอคะอันนี้ครั้งแรก ครั้งแรกแต่ว่าก็เฉียดฉิวอยู่นะเฉียดฉิวไหม
อืม
ไม่เฉียดหรอก
ก็รู้กันอยู่
โอเคแต่ว่าทีนี้ก็หาผู้ชนะได้แล้วเนาะว่าเป็นซันนี่ใช่ไหมคะแต่เรายังเหลืออีกหนึ่งเซตเดี๋ยวมาช่วยกันดูดีกว่าว่า
ครับ
EP ไหนมาจาก EP ไหนบ้างโอเค
มันก็แข่งกันตอบ
แข่งกันตอบโอเค
จะได้ผู้ชนะคนใหม่
โอเคเลย
โอ้ได้นะคะใครอยากตอบก็ยกมือก่อนเลยแล้วกันเนาะ นี่มั่นใจมากโอเคค่ะมาจาก EP ไหนคะ
EP 1ครับในแมคโดนัลล์ที่น้ำเหนือไปกินแล้วก็เจอเขา
นี่
ด้วย
ถูกต้องค่ะมั่นใจขนาดนี้ รูปต่อไปค่ะเอ้ยเหมือนตอบไปแล้วหรือเปล้่า
ไปแล ว
สาม
EP 3ครับ
ถูกต้องค่ะ อ่ะ
ก็สี่ใช่ไหม
EP ไหนคะ
EP ที่4ครับ
เกิดอะไรขึ้นในภาพนี้
ไป ถ่าย Pre-Wedding
ถูกต้องอันนี้คือแบบว่าทั้งสองคนคือจำได้แม่นมากไม่รู้ว่าดูไป
อืม
EP นึงนี่กี่รอบ น่าจะหลายรอบใช่ไหมคะ
นี่หว่ามารีน
อุ้ย เจอกันครั้งแรกยี่หว่ามาเจอกันครั้งแรก EP ที่
แล้วยกมือทำไมอ่ะ
3
EP ที่3
หรือ4วะ
ซันนี่ว่า EP ไหนคะ
อ่ะผมว่าสี่แล้วกัน
อ่ะ
ส่งคำตอบไปละเข้าเครื่องตรวจอยู่ตอนเนี้ย
ยังไม่ถึงคิว EP แรกยี่หว่ามารีนซีนแรกเอ้ยเจอกันครั้งแรก
ที่เราไปไอเนี่ย
ใช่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 เลย
ไปอะไรกันไม่รู้
น้ำเหนือแบบไปหลบซ่อนตัวครับแล้วก็
ในคาเฟ่
ใช่ได้เจอมารีนครั้งแรกในคาเฟ่
แล้วทีนี้เขามารีแบบคุยกับเหมือนบก.อยู่แล้วแบบเล่าเรื่องตัวเองก็เลย flashback มาอุ้ยแปลกพูดพร้อมกัน
ใช่ ก็เลย flashback ไป
ใบให้ว่า EP นี้คือเป็น EP ที่ได้การ์ดงานแต่งแต่ไม่ได้แจก
พิมพ์การ์ดแต่ไม่อยากแจกชื่อตอน
ใช่
ผมว่าสี่
พิมพ์การ์ดแต่ไม่อยากแจกตอนที่ ที่เท่าไหร่
ทุกคนรู้แล้วคอมเมนต์เข้ามาครับเดี๋ยวปักจะไปตามดู
ที่สี่ครับ
โอเค3
แหละ เฮ้ยทำไมไม่ตอบสามตอบสามมาตั้งแต่แรกแล้ว
ไม่งั้นก็ถูกแล้วใช่ไหมคะอ่ะโอเคค่ะต่อไป
ห้า
EP 5ครับ
EP 5
สายลมขึ้นรถกระบะที่ซันกับแคมเป็นคนขับครับ
โหเป๊ะมาก ก็หมดไปแล้วถือว่าเก่งมากๆเมื่อกี้ตอบถูกไปทั้งหมดกี่ภาพ
อ๋อ ผิดภาพเดียว
พี่ภาพเดียว
ผิดภาพเดียวโอ้โหสุดยอดไปเลยนะคะก็ถือว่าวันนี้มีเป็นเกมแบบสั้นๆเป็นรำลึกความหลังก่อนที่จะไปดู EP
อุ้ยล้ำลึกความหลัง
<laughs> ก่อนที่จะไปดู
<laughs>
EP 7 ให้ทั้งสองคนฝากเลยดีกว่าค่ะว่า EP 7 ต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วน่าติดตามแค่ไหน
อืมครับผมตอนนี้ก็ ปมความสัมพันธ์ของสายลมกับน้ำเหนือเนี่ยเหมือนจะเริ่มคลายละ
คลายเรียบร้อยแต่ว่าก็มีปมใหม่เกิดขึ้น
ใช่ ปมใหม่เกิดขึ้นแล้วก็คู่ยี่หว่ามารีนที่รักกันอยู่แล้วเนี่ยก็ดันมีปัญหาเพิ่มเข้ามาอีกครับก็ต้องไปรอดูนะครับว่าใน EP ที่7เนี่ย ความรักของทั้งสองคู่ของแต่ละคนนะครับไม่ว่าจะเป็นสายลมน้ำเหนือยี่หว่ามารีนหรือว่าความรักในครอบครัวเนี่ยจะ ไปลงเอยยังไงก็ต้องติดตามแล้วเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับซึ่งแน่นอนว่า EP 7 คือควรจะให้เห็นคำว่าแผนการรักร้ายของนายเจ้าบ่าวแน่นอนครับ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนอาจจะได้ดูแบบว่า เหมือนแบบ next episode ของ EP 6 ว่าแบบใช่ตัวอย่างว่าแบบจะเกิดอะไรขึ้นก็คือเจ้าสาวหายไปแล้ว
ตัวอย่างตอนต่อไป
ที่สายลมพูดว่าเราจะใช้สถานการณ์ที่ยี่หวาสร้างให้เป็นประโยชน์ที่สุด ต้องมารอลุ้นกันว่าคุณสายลมจะวางแผนอะไรต่อ
อืม
แอบเห็นแบบว่าสายลมมีการแบบว่าหยอดน้ำตาอะไรอย่างนี้ก็คือจะได้เห็นความร้ายของสายลมใน EP นี้
ใช่ครับ
โอเคค่ะก็อย่าลืมไปติดตามกันเนาะสำหรับ EP 7สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยนะคะไว้มีโอกาสเดี๋ยวเรามา react ด้วยกันใหม่
ได้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ทายเซ่ EP ไหน